วันนี้ดิฉันจะพาลูกนะคะ มาเจริญนครมากินอะไรรู้เปล่าทุกคน มากินเส้นคลุกจ้า ดูนี่ดูความฉ่ำของเส้นคลุกโอ้ยน่ากินมาก เอาแล้วนะจ้า เส้นเมื่อกี้คือตัวเครื่องต่างๆ พวกซอส มันฉ่ำจริงๆ รสชาติหวานเผ็ดแซ่บเฮ้ยทุกคนมันอร่อยมากบะหมี่เส้นแบนต้มยำแห้งเอามาหน่อยคำใหญ่ขึ้นหน่อย เส้นกรึบเครื่องต้มยำแซ่บอร่อย มาที่ข้าวซอยเลยจ้าดู อร่อยเข้มข้นมันหวานหอมเอาจริงนะ ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ อร่อยเหมือนอยู่เชียงใหม่จริงๆ เป็นเกี๊ยวกุ้งหมูราดซอส จะบอกว่าเกี๊ยวเนี่ยดูดิ มันเป็นกุ้งทั้งอันเลยอ่ะ อิตาดากิมัส อร่อยมาก Hi welcome to รายการ มิสจะกินไกด์นะคะ วันนี้ดิฉันจะพาลูกนะคะ มาเจริญนครมากินอะไรรู้เปล่าทุกคน มากินเส้นคลุกจ้า คือตอนเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกอ่ะมันขึ้นหน้าฟีดแอร์เยอะมาก คือกลางดึกนี่คือไถเจอแล้วแบบโอ้โหน้ำลายเหนียวสุดๆ เพราะว่ากลางคืนเห็นแต่เส้นคลุกก็เลยไปรู้มาว่าแถวเนี้ยเราอยู่เจริญนครนะจ๊ะ เจริญนครซอย 23 มันมีร้านเส้นคลุกอยู่จ้ะ ชื่อว่าร้านชามก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก ตอนนี้เปล่าไม่มีอะไรจ้ะ คือจริงๆร้านอยู่หน้าปากซอยเจริญนคร 23 แต่ดิฉันแค่เป็นกิมมิคเพราะว่าเก๋ๆ เก๋ๆ เก๋ๆ <laughs> วันนี้พลังเยอะ วันนี้พลังเยอะ
อากาศร้อนแล้วเนาะ summer แล้วเนาะ
วันนี้ summer ก็จะแบบว่าโชว์นิดนึง เกี่ยวไหม เกี่ยวอะไรไหม ไปกินเถอะเส้นคลุกค่ะ นี่นะคะ มันเป็นซอสสูตรซีอิ๊วดำเนอะ ดูนี่ดูความฉ่ำของเส้นคลุก อุ้ยมีถั่วงอกด้วยนี่ค่ะ
signature เลยนะ
โอ้ยน่ากินมากฉ่ำมากทุกคน แล้วเราก็จะคลุกมันต่ออย่างนี้ เครื่องเยอะมากนะคะ มีทั้งหมูบะช่อ มีลูกชิ้น นี่ ลูกชิ้นนะจ๊ะ ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูไหม นี่แล้วก็มีหมูด้วย เป็นชิ้นอย่างนี้เลย ไม่ธรรมดานะจ๊ะ นี่ แต่เราต้องคลุกก่อนอุ้ยเส้นแบบน่ากินมากอ่ะ เส้นนุ่ม ใช่ยังไม่ได้กินเลยนะ
วันนี้คือได้กินเส้นเล็กนะปกติกินแต่เส้นใหญ่
ปกติกินเส้นใหญ่ แต่เส้นคลุกมันต้องกินเส้นเล็กทุกคน มันเหมือนแบบเครื่องของก๋วยเตี๋ยวของแต่ละอย่างอ่ะ มันจะแบบคลุกเข้าไปในเส้นได้มากกว่า ถ้าเรากินเส้นเล็ก เรายอมเปลี่ยน เรายอมนอกใจเส้นใหญ่แป๊บ นี่เราจะม้วนเป็นสปาเกตตี้ เอาแล้วนะจ๊ะ
เริ่มเลยเหรอ ชามแรกเริ่มเลยเหรอ
อร่อยมาก แป๊บนึงขอกินลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้น มันไม่ธรรมดา ลูกชิ้นหมูนุ่มอร่อยเส้นเมื่อกี้คือตัวเครื่องต่างๆพวกซอสมันฉ่ำจริงๆคือซอสทุกอย่างมันเข้ากับเส้นแล้วมันแบบพอดีคำมันแบบรสชาติหวานเผ็ดแซ่บทุกอย่างมันกำลังดีไปหมดเลยอะแล้วความฉ่ำของเส้นความนุ่มของเส้นมันร้อนๆด้วยเนาะ เพิ่งคลุกใหม่ๆ อร่อยมากทุกคน ทุกคนต้องลองกินนะจริงๆ
ง่ายไหมแอร์
กินง่ายมากเด็กกินได้แน่นอนค่ะก็แค่บอกเขาว่าเอาไม่เผ็ดเนาะ เพราะว่ามันเป็นซอสซีอิ๊วดำเด็กๆเราก็กินเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งซีอิ๊วดำเนาะใช่ไหมกับลูกชิ้นหมูอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทุกคนมันอร่อยมากมันฟินมากเลยอะเส้นดีมากเลยโหกินร้อนๆนี่ สุดๆเลย หมู หอมซีอิ๊วดำเส้นอร่อยเผ็ดกำลังดี เป็นหมูนะคะ หมูถ้ากินพร้อมกับเส้นก็จะมี texture อะไรให้เคี้ยวมากขึ้นนิดนึงเพราะเส้นมันนุ่มมากทุกคนชามนี้นะคะอร่อยเบอร์นี้ราคาอยู่แค่75 บาททุกคนฉันยังไม่ได้ชิมอื่นเลยอะจะหมดชามแล้วทำไงดีโอ้มันอร่อยมากแป๊บนึงอยากกินอีกคำนึง ขออีกคำนึงนะ ต่อไปนะคะเราจะ move on นะคะไปที่บะหมี่เส้นแบนต้มยำแห้งดูเครื่องแน่นนะทุกคนอันนี้ดูดิแค่ท็อปปิ้งเขา มีหมูที่เด็ดก็คือมีกากหมูด้วยจ้า
ชอบใช่ไหม
<laughs> love ที่สุดแต่ตั้งแต่ท้องอ่ะกินอะไรมันๆกินแบบกากหมูกินอะไรแบบเนี้ยได้น้อยลงเพราะรู้สึกว่ามันเลี่ยนมากขึ้นแต่ชอบอยู่ไหมชอบอยู่จ้าเพราะมันเป็นตัวเรา
แล้วหนังไก่ล่ะ
หนังไก่ is my number one ค่ะฮัลโหล ลูกชิ้นเหมือนเดิมเครื่องก็จะคล้ายๆเส้นคลุกเมื่อกี้นี้นะคะก็จะมีหมูมีเขาเพิ่มกากหมูมาแล้วก็จะคงปรุงเป็นต้มยำเรามาคลุกกันแล้วนะ นี่เส้นแบน ปึ๊บนิดนึงนะเราขอใส่แรงนิดนึงแล้วเราใส่น้ำซุปนิดนึงได้ไหม ขอหนึ่ง ปึ๊บ คลุกเอาเครื่องมันขึ้นมานะคะจากข้างใต้ จอยมากเลยอะ จอยไหมคนดูจอยไหม ทีมงานจอยไหมคะ นี่ดู ทุกคน ฉันจะลองถ่ายนานๆคนดูแต่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆอดกินนะจ๊ะทีมงานยังไม่ได้กินนะจ๊ะรอฉันก่อนนี่เส้นนะคะแบนสวยงามนี่บะหมี่นะจ๊ะเส้นแบนอุ้ย เอามาหน่อยคำใหญ่ขึ้นหน่อย นี่ไงเส้นเยอะมุมมามครับ
ทำไมเราถึงต้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้วต้องหมุน เส้นแบบนี้ด้วย
มันจะได้เป็นคำเดียวแค่นี้ไงมีคำถามคนอื่นเขากินก๋วยเตี๋ยวกันยังไง
ก็คีบใส่ช้อนแล้วกิน
อ๋อแล้วอย่างนี้เหรอคีบอย่างนี้เหรอแล้ววางเป็นคำอย่างนี้เหรอ
อันนี้เรา
แล้วก็แบบเป็นคำแล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ปะ
เออแล้วแอร์อะ
ก็ทำอย่างนี้ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นซุปก็จะทำอย่างนี้แล้วก็มีวางแบบ
ท็อปปิ้ง
หมูอะไรแล้วก็เอาซุปเข้าไปแล้วก็จะได้ทุกอย่างในคำเดียวกันแต่แห้งก็เป็นอย่างนี้ไงมันก็จะได้เข้าปากไม่จำเป็นต้องใช้ช้อนมันหลายขั้นตอนเธอหิว <laughs> ตอนนี้อาทำให้ดู แล้วก็โอ๊ยเรายังไม่ได้กินลูกชิ้นกุ้งเลยอ่ะเดี๋ยวทีละคำแล้วกัน บะหมี่นะจ๊ะ เส้นกรึบหวานเครื่องต้มยำแซ่บ อร่อย นี่ลูกชิ้นกุ้งค่ะ อร่อยต้มยำอ่ะทุกคนต้มยำแห้งอ่ะ อร่อยมากเส้นดีคลุกมันอุ้ยยังไม่ได้กินกากหมู พริกมันอยู่ที่กากหมูทุกคน ขาดไม่ได้อร่อยเส้นมันคลุกมัน ต้มยำปรุงได้อีกถ้าใครชอบรสจัดกว่านี้นะคะใส่มะนาวใส่พริกเพิ่มอะไรได้หมดเลยแต่กำลังดีทานง่ายต้มยำอ่อมเด็กๆทานได้อันนี้แน่นอนใครชอบเส้นแบนก็ เป็นช้อยส์หนึ่งนะจ๊ะบะหมี่เส้นแบนนะจ๊ะ นี่ค่ะกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะคะมันก็ต้องมีเครื่องดื่มอะไรที่มันเย็นๆสดชื่นหน่อยนะคะชีเบนจ้า
ว่าไง
ขอโพคารีสเวตหน่อยค่ะ นี่เลยจ้าช่วงนี้นะคะอากาศมันร้อนมากๆเดินข้างนอกเนี่ยเหงื่อหยดเป็นเม็ดๆเลยเนี่ยถ้าจะเลือกเครื่องดื่มอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อเติมความสดชื่นให้กับตัวเองนะคะอาจจะแนะนำนี่เลยค่ะโพคารีสเวตนะคะนี่ โหเย็นฉ่ำๆนะคะที่แนะนำขนาดนี้นะคะไม่ได้พูดลอยๆนะจ๊ะคือตอนฉันไปญี่ปุ่นเนี่ยเห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาดื่มโพคารีสเวตกันนะถ้าสังเกตตามที่เดินข้างถนนอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีตู้กดหยอดเหรียญน้ำใช่ไหมก็จะมีโพคารีสเวตเต็มเลยฉันไม่รู้ตอนนั้นไปญี่ปุ่นฉันก็นึกว่าเป็นน้ำเปล่า
เอา
ไปกดมาดื่มสักพักดื่มไปเอ๊ะไม่ใช่น้ำเปล่านี่เป็นโพคารีสเวตจะบอกว่าโพคารีสเวตเนี่ยมันดียังไงโพคารีสเวตเนี่ยมันเป็นเครื่องดื่ม ion drink ที่มีคุณภาพมาตรฐานจากญี่ปุ่นซึ่งสามารถดูดซึมเข้าร่างกายนะคะเร็วแล้วก็ดีกว่าน้ำเปล่าถึง 2.3 เท่าเลยเนี่ยพอดื่มปุ๊บก็จะรู้สึกสดชื่นทันทีเลยอ่ะแป๊บนึงพูดมากขอดื่มอึกนึงก่อน <laughs> แถมนะคะยังช่วยฟื้นฟูร่างกายนะคะจากอาการที่อ่อนเพลียนะคะที่มีสาเหตุมาจากการขาดน้ำของร่างกายอีกด้วย
เออตอนที่ไม่สบายนะ หยิบเจ้าโพคาริสเวทขึ้นมาดื่มนี่ดีมากนะ
ใช่ ดื่มได้เลย หรือว่าจะเป็นพวกที่เป็นสายออกกำลังกายนะคะ หรือว่าสายเที่ยว สายทำงาน หรือตอนไหนก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าไม่สบายหรืออ่อนเพลีย ก็หยิบโพคารีสเวทเนี่ยขึ้นมาดื่มได้เลยจ้า ไม่เธอ แล้วช่วงนี้ฉันแพ้ท้องไงเธอ ซึ่งมันเลิศมากอะเลิศมากในความที่ขวดเนี้ยช่วยฉันได้ คือตอนเราแพ้ท้องเข้าใจไหมมันจะแบบไม่อยากกินอะไรเลย เวียนหัวคลื่นไส้แล้วก็เพลียสุดๆ แต่ได้ขวดนี้นะจ๊ะถึงรอดมาได้ คือมันดื่มง่ายแล้วก็ไม่หวานจนเลี่ยน แล้วพอร่างกายเรานะคะ ได้ทั้งน้ำและไอออนที่สำคัญเติมกลับเข้าไป ร่างกายเราเนี่ยก็จะได้กลับมาเป็นปกติ แล้วก็สดชื่นขึ้นไงคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะที่ 7-Eleven นะคะ หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือจะสั่งผ่านออนไลน์ง่ายๆก็ได้นะคะ ที่ Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะจ๊ะ กินต่อ เราได้เติมน้ำให้ร่างกายเราแล้ว เราจะมากินต่อนะจ๊ะ ต่อไปนี้ค่ะ เรา move on มาที่ข้าวซอยเลยจ้า ดู มีเส้นกรอบด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เขาก็จะมีนี่สำหรับใครที่อยากปรุงเพิ่ม เขาก็จะมีพวกพริกหอมแดง ผักกาดดองนะคะ มาปรุงได้ เราต้องปรุงหน่อยไหม เราจะใส่มะนาว ใช่มันจะแบบนี้ นี่โอเคอยู่ มา นี่ค่ะข้าวซอยค่ะ ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่นะจ๊ะ เจริญนครก็มี นี่เราจะมาหั่นดูว่าไก่ ไก่นุ่มนะจ๊ะ แค่เขี่ย เป็นแม้เวลากินข้าวซอยอ่ะ ทุกคนจะกินแกะไก่กินทีละคำหรือว่าเธอจะเอาไก่ออกหมดเลยก่อน นี่ฉันจะเป็นพวกแนวแบบว่า เอาไก่ออกหมดเลยจ้ะ จะได้คลุกกับเส้นไปเลยไง ทีละคำแล้วมันไม่จอยนี่ อุ๊ย
ไก่มันร่วนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาตุ๋นมาดี
ไก่เขา ยุยเนี่ยดูสิเห็นไหมตุ๋นดี นี่ออกมาง่ายมากนะคะ คำๆนะจ๊ะ อ่ะมา
มักกี้ดูอยู่
เขาไปต่อผมมาเห็นไหมเป็นพี่โป้งเลยอ่ะ โป้ง <laughs> จะแกล้งเขาแล้วก็พูดเนี่ยอ่ะเราคำเล็กๆบ้าง เราจะเอาไก่วางนะจ๊ะ เป็นนี่ มา ready ข้าวซอยจ้า
เจ้มจนไหม
อร่อยเข้มข้นแซ่บมันหวาน หอม เอาจริงนะ ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ อร่อยเหมือนอยู่เชียงใหม่จริงๆ อร่อยมากค่ะ นี่ใครชอบเผ็ดก็ปรุงเพิ่ม แล้วไก่คือนุ่มมาก กินง่าย อร่อย ไม่เหนียวเลย ไม่ฝาดลิ้นเลย ชอบมากหุยโป๊ะข้าวซอยอร่อย
ใช่ไหม
นี่เราจะต่อ นี่เขาก็ให้ไก่มาเยอะนะคะ แล้วก็แถมยังมีเส้นหมี่กรอบด้วย นี่ตรงนี้ เมื่อกี้เราคลุกไม่ทั่ว แต่เราเป็นคนไม่ชอบคลุกหมี่กรอบอะเพราะว่า
ชอบกินกรอบ
ใช่ เพราะเดี๋ยวมันไม่กรอบไงเราก็ต้องกินแล้วก็เด็ดกินข้างบนเอาข้าวซอยผ่านมาจ้า ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่จ้า ตอนนี้เราชิมก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว เรามาไปที่ appetizer กันบ้างนะคะ อ่ะเรามานี้ก่อนดีกว่า เกี๊ยวทอดทรงเครื่องจานเนี้ย คือเนื้อหมูต่างๆ มันไม่ได้อยู่ในเกี๊ยวเขาไม่ได้ห่อนะคะ คือเขาจะทำเหมือนเป็นลาบปะเอาหมูมายำแล้วก็กินกับเกี๊ยวนี่ชิ้นนี้ยังดูกรอบอยู่นะเธอมันมีแคบหมูด้วยจ้า นี่เอาอันนี้มาแคบหมูมาชิ้นหนึ่งเกี๊ยวหมูทรงเครื่องค่ะ อร่อยอยู่นะเปรี้ยวดีอร่อยกินตอนกรอบๆหมูอะไรก็คือเหมือนกินเกี๊ยวทอดกับยำหมู
เออ
แซ่บอยู่อร่อยเพลินๆค่ะอันนี้อร่อยเรามาที่นี่ดีกว่าเป็นเกี๊ยวกุ้งหมูราดซอสจะบอกว่าเกี๊ยวเนี่ยดูดิมันเป็นกุ้งทั้งอันเลยอ่ะนี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะกุ้งกับหมูผสมกันไปแล้ว
หมูในต้มยำ
เราก็จะคลุกกับซอสนิดนึง
feel เหมือนติ่มซำเนาะที่เขาไปอยู่ในพวกชาบูอ่ะ
ติ่มซำใช่ๆๆนี่เราซอสอยู่ตรงนี้ แล้วก็คลุกมันเป็นซอสอะไรอย่างเงี้ยอ่ะให้เดาก็จะมีความหวาน
ด้วยเลย
feel ซีอิ๊วแล้วก็มีพริกด้วยมีพริกกระเทียม ที่เขาคลุกมาด้วยนะคะเอาละนะทุกคน อิตาดากิมัส อร่อยมาก feel กินขนมจีบ ขนมจีบกุ้งหมู
เออมันก็ได้อยู่นะ
จิ้มกับซอสกุยช่ายอร่อยชิ้นใหญ่มาก happy อ่ะวันนี้ joy มากเลยอ่ะก่อนเราจะอิ่มนะจ๊ะเราต้องมาชิมก่อนว่าขนมปังหน้าหมูเขาอร่อยกว่าของคุณยายเราหรือเปล่าก็จะชอบกินขนมปังหน้าหมูที่ดำๆหน่อยเนาะที่เขาจะแบบเกรียมๆหน่อยเราเลือกชิ้นนี้ไหม นี่เราจะเอามาจิ้ม อาจารย์ ชุ่มๆเพราะเราเป็นคนชอบจิ้มซอสอิตาดากิมัส อร่อย หมูเขาไม่ให้น้อยๆนะจ๊ะเขาโปะอยู่ข้างบนหน้าขนมปังนุ่มหอมหอมผักชีอากาศเปรี้ยวอร่อยเผ็ดแซ่บดี ใช้ได้เลยกินเพลินๆกินอาหารว่าง
เออ
อร่อย
โอเคเดี๋ยวเขามีของหวานให้ด้วย
มีของหวานด้วยเหรอ
ใช่ของหวานมาแล้วจ้า มันคือโรตีพอง
เธอ นี่มันอะไรเนี่ยบ้าไปแล้วเธอฉันเพิ่งพูดเมื่อคืนเลย
ว่า
อยากกินโรตี
อ้าว
เหมือนเขาได้ยินฉันเธอเรา happy จังเลยอะเทปเนี้ย
happy หน้าต้องยิ้มแย้มค่ะ
ปลื้มปริ่มโรตีพองราดช็อกโกแลตเฮ้ยเราเพิ่งฝันเมื่อคืนเราไม่ได้ฝันด้วยเราพูดออกมาว่าเราอยากกินโรตีแต่ตอนนั้นตอน5 ทุ่มสามีเลยหาให้ไม่ได้ ป้าบอกอุ้ยตายดูดิ นี่จ้าอันนี้ตัดมาแล้วนะจ้าโรตี
ระวังร้อนนะ
1 2 3หืม กรอบหอม หวาน มันพองจริงจังก็คือเขาทอดสดๆเลยใช่ไหมแล้วเมื่อกี้กินแบบเส้นคลุกมาแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆเงี้ย
ลอง ตบท้ายเนาะ
มาเจออันนี้นะอุ้ย
ดีนะ
texture แบบ
เออ
กรอบๆพองๆหวานๆโอ้ยบ้าบออ่ะโอ้ยบ้าบออย่ากินเลยอย่ากิน
เออก็
ไม่กินหรอกวันนี้จะบอกว่าเป็นหนึ่งเทปที่ประทับใจมากโอ้โหน้ำตาไหลเป็นเทปแรกด้วยหลังจากที่ประกาศว่าจะมีน้องนะคะ
ประกาศ
ก็ช่ำๆทุกอย่างที่อยากกินวันนี้อร่อยทุกอย่างจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่อยู่ใน journey กับแอร์นะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้เหนือเยอะมากเลย เทปหน้าจะเหนออีกไหม และไปกินอะไร เจอกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง We Do Channel ด้วยนะคะ See you กินต่อจ้า ของหวานคือชีวิตของฉันเธอฉันต้องใช้มือแล้วแหละ เดี๋ยวเขาล้างมือแล้วกัน
มีเบบีแล้วแบบก็กินได้ตลอดเนาะ
กินทุก2 ชั่วโมง
แฟนๆรายการเขาจะสงสัยว่าคุณแอรีเขาจะหายตัวไปหรือเปล่า
ไม่หายค่ะ ท้องไม่ได้ป่วยค่ะ แค่เป็นคนท้องเฉยๆค่ะยังอยู่โดนแต่คลอดค่ะ ท้องโตก็จะดูกันไหมล่ะคะ ก็จะกินให้ดูค่ะ
คลอดแล้วก็จะมา
คลอดก็จะมาสู้ค่ะ เพราะว่าการกิน มันคือชีวิตของเรา เรามีรายการกินแล้ว เราก็ต้องใช้ให้มันให้คุ้ม ถูกไหมคะ
ลูกค้าเข้าได้
ลูกค้าเข้าได้ตลอดค่ะ ไม่จำเป็นว่า อุ๊ยแอรินท้องแล้ว เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะทำได้ทุกอย่างค่ะ เหมือนเดิม ลูกค้าเข้าได้ทุกประเภทค่ะ